มีอะไรอีกไหมที่ต้องเจ็บมีอะไรอีกไหม ที่ฉันต้องรู้
สูงเลยดูดิ
นอกจากฉันมันเป็นคน
สูงมาก
งง่ายเป็นตัวอะไร
สวัสดีครับ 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 สวยๆก่อน สวัสดีครับ เก่งจังเลย จุ๊บแม่ที
เอ้า
อืมชื่นใจ จุ๊บพี่ที
บอกพี่ละ
ไปบอกพี่แล้วเหรอ ไปบอกพี่ว่าอะไร ครับ
น้องมันเข้ามาด้วย
เอาน้องขวัญเข้ามาด้วยเหรอ
แล้วรถหายไปไหนก็ไม่รู้
เออแล้วรถหายไปไหนก็ไม่รู้ ดูดิ
หนูเมื่อกี้หนูเห็นรถจอดอยู่ตรงนี้
คิดถึงแม่ไหมเนี่ย เฮ้ย เหรอถ้ารัดเขาไปโรงพยาบาลแล้วครับจุ๊บที จุ๊บที
ไม่เห็นเหรอ เห็นเหรอ
เห็นครับ ไปไหนอะ ไปไหน ไปไหนเขาปิดรถแล้ว จุ๊บที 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 พี่ยังไม่ตื่นเหรอ อื้อหือ
แล้วแล้วเล่นแล้วมั้ง
ไม่
คิดถึงคุณพ่อบ้านเลย
นอน
สวัสดีค่ะ
ไปดูซิมันเล่นแล้วมั้ง มันไม่ขาดวันหนึ่งสิบชั่วโมง
โอ้ย เจ็บ
ขั้นต่ำ
แต่ผมยาวไม่หล่อเลยต้องตัดผมหน่อยครับไปเอาที่ตัดผมมาไปเดี๋ยวได้อาบน้ำไป
ไม่
ตัดผมด้วยที่มันมันไม่หล่อเลยนะ
กินข้าวนี้กันเลย
แม่ สบายใจเลยนะคุณนาย อือหือสบายใจเลยนะ แม่ ยังอยู่กันชุดนอนเลยนะ อือ
ป๊า
ไม่ได้มา
แล้วใครขับรถ
แม่
ไม่ใช่ มีเปิดประตูฝั่งนู้นแสดงว่าแม่ลงมาจากฝั่งนู้น
น้ำมุกอะ
พ่อก็อยู่ฝั่งนู้น น้ำมุกไม่ได้มา
อ๋อ แล้วทำไมทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมถึง อยู่สภาพเนี้ยเนี่ยนอนดึกอีกแล้วนะคะ
แม่
ไม่แล้วเล่นโทรศัพท์คือไปเล่นในนั้นได้ยังไงคะไม่ได้สิ
เล่นไม่ได้ นะ แม่ เราแม่ไปเปิดไฟในห้องนะเขานอนกันอยู่
ไปตัดผมเลยไปมาป้าไปตัดให้มัน ไปไหนเนี่ย ว่าไงครับคุณพี่
ทำไมไม่สวัสดีค่ะกันเลย
ไหนก่อนที่
ตานี่ไม่เคยตาที่โอ้โหย
ไปไหนอะ
ไม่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 
ไม่ยังมืดอยู่เลยนะ อ๋อยังนะนะทานข้าวนอนอยู่
ไม่อยู่